ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เจอกับผมนะครับ เอาเจนนะครับพามาเบิง คอกหนูนะครับมื้อนี้พามาเบิงไอ้ลูกหนูนะครับ เกิดวันที่แปดนะครับนี่ นี่นะครับขนเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ครับผม กำลังยางโยเยะโยเยะอยู่นะครับนี่ เข้าใกล้บ่ได้แม่เพิ่น ยานแม่เพิ่นโดดใส่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกอื่นนะครับ นี่จะเป็นคอกขุนนะครับคอกนี้ นี่นะครับ เจาะทะลุกัน เจาะทะลุกันนะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่นมีพื้นที่นะครับนี่นะครับ หนูคอกนี่จะอยู่น้ำหนักจะอยู่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าขีดนะครับ นี่นะครับ เป็นหนูขุนนะครับ นี่นะครับพวกคอกหนูขุนจะเจาะ เจาะบ่อนะครับให้เพิ่นได้มี พื้นที่ นี่ครับ คอกนี้จะลายเนี่ยนะครับ หนูที่เกิดรุ่นๆเดียวกันก็จะมาอยู่คอกนี้นะครับ สี่ถึงห้าขีดนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สี่ถึงห้าขีด นี่เป็นใส่หน่อยลงมาอีกนะครับ หนูขุนนะครับกัดขนกันก็มีนะครับตัวนั้น ขนหลัง เลื่อนออกกัดขน ช่วงนี้ผมก็ห่างหายจากการอัพคลิปไปนะครับ บ่ บ่ค่อยมีเวลานะครับ อาจจะกลับมาอัพเรื่อยๆนะครับต่อจากนี้ นี่เป็นคอกพ่อแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์สามตัวต่อตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ